สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตและกิจกรรมประจำวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย 24 เมษายน 2567 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Black Desert แม่บ้านขอแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ แถมไม่ต้องใช้ ID Pass ในการเติมด้วยนะคะ ง่ายๆเพียงแค่ใช้ลิงก์เท่านั้นเองนะคะ หากสงสัยหรืองงงวยว่าต้องใช้ยังไง สามารถเติมยังไงได้บ้างนะคะ ก็สามารถทักไปหาทางร้านเพื่อสอบถามได้เลยนะคะ ทางร้านสามารถติดต่อได้ทั้ง Line Official หรือว่าเพจ Facebook นะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลย ทางร้านเขาไม่กัดด้วยนะคะ หากมีคำถามใดๆ หากงงแล้วก็สามารถสอบถามไปได้เลย หากใครบอกว่าตามมาจากช่องแม่บ้านติดเกมทางร้านเขามีส่วนลดให้ด้วยนะคะสำหรับแพ็คใหญ่สุดนะ ก็วันนี้นะคะก็มีแพ็คอัปเดตเรื่องรวม life skill ทั้งตระกูลเนาะแล้วก็มีเรื่องความเรียบง่ายของร่องรอยผลไม้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชุดแฟร์ใหม่นั่นเองซึ่งไม่รอดนะคะ เพื่อนในกิลด์แม่บ้านก็ไม่รอดเหมือนกัน <laughs> ก็เลยจับมาเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกันไปเลยนะคะอาหารหลักของวันนี้นะคะ ก็คือรวมเลเวลดำรงชีวิตให้เป็นแบบตระกูลนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็คือรวมกันหมดเลยนะคะ ก็เขาบอกว่าได้ทำการรวบรวมเลเวลดำรงชีวิตให้กับทุกตัวละครแล้ว ก็คือเหมือนกับว่า สมมติเรามีสมมติมีฝึกสัตว์10ตัวเงี้ยตอนนี้ก็คือมัดรวมเป็นตระกูลก็เอามาบวกรวมกันเป็นเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่บรรลุระดับเซียนเลเวล50 ไปแล้ว ซึ่งเป็นเลเวลสูงสุดนะคะ ระดับเลเวลของคุณก็จะไม่เพิ่มขึ้นอีก แต่เพื่อเป็นการตอบแทนความพยายามของท่านนักผจญภัย ก็จึงไม่ลดค่าประสบการณ์ออก แล้วก็ขยายขอบเขตเลเวลให้มากขึ้น เพื่อให้สามารถสะสมค่าประสบการณ์ได้นะคะ แม้ว่าเลเวลที่ขยายเพิ่มมาจะไม่มีการปรับใช้ผลใดๆ แต่เราก็กำลังเตรียมการในส่วนนี้อยู่นะคะพูดง่ายๆก็คือตอนนี้ตันสูงสุดที่เซียน50 แต่เขาก็ไม่เอา EXP ออกที่ส่วนเกินน่ะ เกินระดับเซียน50 ไปก็คือยังมีEXP อยู่ค่าประสบการณ์อยู่แต่ว่า ซึ่งเขาก็เลยเตรียมว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่าเซียนเลเวล50 แต่นะตอนนี้คือยังไม่มีนะคะ แต่ก็เก็บไว้ก่อนก็คือเดี๋ยวจะปรับเพิ่มมาอะไรใด ๆ ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็เลเวลประเภทดำรงชีวิตก็คือทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งรวบรวมตกปลาล่าสัตว์ทำอาหารแปรธาตุแปรรูปฝึกสัตว์ การค้าเพาะปลูกเดินเรือแลกเปลี่ยนทางการค้านะคะ สามารถกดตัว P ดูได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือมัดรวมเป็นทั้งตระกูลแล้ว แล้วก็ขยายสูงสุดจากเซียนเป็น50 เป็นเซียน100 ด้วยนะคะ สรุปย่อกันง่ายๆนะคะ ก็คือ ตอนนี้ คือถามว่าเราทำไปทำไมพวกค่าเซียนค่าช่างอะไรเงี้ยของเลเวล ดำรงชีวิตนะคะ ก็คือเพื่อเป็นเรื่องของ skill point นู่นนี่นั่นนะคะ ที่จะแบบนี้เกี่ยวกับค่าความชำนาญด้วยทีนี้ค่ะก็คือตามที่ GM เขียนไว้เนี่ยก็คือสรุปง่ายๆก็คือตอนนี้มันปรับให้เป็นสูงสุดที่เซียนเลเวล100 เพียงแต่หลังจากเซียนเลเวล50 ขึ้นไปเนี่ยยังไม่มีผลอะไรค่า status หรือค่าความชำนาญอะไรพวกนี้คือยังเป็นเหมือนเดิมยังไม่เพิ่ม ซึ่งเดี๋ยวเขาจะทำ patch มารองรับในส่วนนี้ในอนาคตนะคะ นั่นก็คือความหมายของทั้งสองอย่างก็คือต้องบอกว่าความหมายของทั้งสอง อะไรแหละสอง paragraph นี้นั่นเองนะคะ ก็คือขยายแล้วแต่ว่ายังไม่มีผลอะไรนะค่าความชำนาญอะไรยังไม่เพิ่มนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือเราจะเวลเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งเวล100ก็ได้ แต่ว่ายังไม่มี patch มารองรับณตอนนี้ แต่เดี๋ยวอนาคตจะทำมาให้นะคะ ก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะ ส่วนผลระยะเวลาในการซ่อมนะคะ ก็คือโดนปรับ เป็นแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือทำให้ง่ายขึ้น ก็เป็นการดำรงชีวิตแต่ละประเภทเนี่ยเชี่ยวชาญขึ้นไปก็ลดลงไป1วินะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งก่อสร้างต่อเติมในเวลาเราวอนะคะ ในสงครามเนาะก็การดำรงชีวิตของแต่ละประเภทระดับช่างขึ้นไปลดลง2วิ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นรื้อชื่อขึ้นไปลดลง3วิเซียนขึ้นไปลดลง4วิ โดยเอามานับรวมกัน อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างที่เขาปรับใช้นะคะ ก็คือล่าสัตว์เชี่ยวชาญ5เลเวล5เอ้เราไม่ดูเลเวลข้างหลังละกันจะได้ไม่งง เป็นล่าสัตว์เชี่ยวชาญนะคะ ก็จะเป็นลดลง1วิ แปรรูปช่างก็เป็นอ่ะบวกเข้าไปก็เป็น3วิแหละ แล้วก็เก็บรวบรวมลือชื่อก็เป็น6วินะคะ แล้วก็เซียนมีตกปลาเซียนอย่างเงี้ย ก็จะเป็น4รวมกันเป็นลดลงทั้งหมด10วินาทีประมาณนี้นะคะ ก็เป็นแบบประมาณนี้เนาะ ก็คือ เขายกตัวอย่างให้เพิ่มอีกนิดนึง สมมติว่าเรามีประเภทดำรงชีวิตระดับเซียนขึ้นไป10อันนะคะ ก็จะเป็นลดลงไป40วินะคะ โดยที่เวลาต่อเติมพื้นฐานของสิ่งก่อสร้างอันนั้นเนี่ยคือ90 ก็จะลดลงไป40วินาทีเหลือแค่50วินาทีประมาณนี้ตัวอย่างค่ะ โอเค ต่อไปเป็นเรื่องอัลบั้มเพลงนะคะ มีการเพิ่มให้สามารถนำเครื่องดนตรีจากเพลงอื่นมาใช้ในระหว่างประพันธ์เพลงได้นะคะ แล้วก็ปรับปรุงคุณภาพและความเร็วของการบันทึกตัวโน้ตนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนแปลงให้สามารถเปลี่ยนแปลงให้แสดงการภารกิจท้าทายเลเวล61 เลือกอาวุธดวงดาวรัตติการระดับจัตวา IV แม้ว่าจะไม่บรรลุเงื่อนไขก็ตามนะคะ ก็คือปรับเรื่องอาวุธดวงดาวรัตติกาลระดับจัตวา IV ใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือให้รับง่ายขึ้น โดยสามารถรับได้โดยการที่ไม่ว่าเราจะสำเร็จ quest ที่เมเดีย หรือภูเขาหิมะ หรือประเทศรุ่งอรุณ หรือ quest ของตัว season แบบข้าม quest มานะคะสำเร็จ1ใน4 quest นี้เป็น quest หลักนั่นเองก็คือบางคนอาจจะแบบไปเลือกเกิดภูเขาหิมะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเหมือนกันแล้วแต่ว่าเลือกเกิดที่ไหนนะคะ ถ้าเป็นโครง quest หลักของเมเดีย คือคุณเลือกเกิดห้องหินโบราณ แต่ถ้าคุณเลือกเกิดที่ภูเขาหิมะก็คือทำภูเขาหิมะเสร็จก็จะได้รับอาวุธดวงดาว หรือเลือกเกิดที่ประเทศรุ่งอรุณก็ทำของรุ่งอรุณเสร็จจบก็คือได้นะคะ แล้วก็หรือว่าเป็นแบบข้าม quest ของตัว สู่ภูเขาตัว season มาก็คือได้นะคะ ก็แค่อันนี้ปรับเงื่อนไขใหม่นั่นเองเนาะหวังว่าจะไม่งงนะคะ พอหน้าตอนนี้มันเลือกเกิดได้ประมาณ3สถานที่ไม่ใช่ประมาณเลือกเกิดได้3สถานที่นะคะ ถ้าแม่บ้านจำไม่ผิดก็คืออย่างที่บอกเป็น1เป็นห้องหินโบราณ2เป็นภูเขาหิมะแล้วก็3เป็นประเทศรุ่งอรุณนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสแหละอยากจะเกิดตรงไหนก็เกิดก็แล้วแต่จะเลือกนะคะ โอเค แล้วก็ประกาศเกี่ยวกับการเลื่อนการเปลี่ยนแปลงไอเทมประเภทเหรียญต่างๆเป็นกิจกรรมเหรียญตาแห่งการตอบแทนนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงผ่านการดำเนินวันนี้นะคะ ซึ่งจะประกาศให้ทราบอีกทีภายหลังเนาะโดยการทุกท่านสามารถทำการแลกเปลี่ยนไอเทมประเภทเหรียญตาที่มีกำหนดการเปลี่ยนแปลงอยู่ได้นะคะ ก็จะสามารถไปเข้าไปดูได้ นะจ๊ะ แล้วก็วันนี้ปรับความเรียบง่ายร่องรอยผลไม้น้ำสุดครั้งที่2นะคะ ก็คือมีการเปลี่ยนให้หมดแล้วการจากได้การตีมอนได้จากกล่องได้จากรางวัล quest ได้จากการขุดรวบรวมนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือมัดรวมเป็นอันเดียวไปเลยนะคะ ถือว่าดีมากๆเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลง ความเรียบง่ายของไอเทมร่องรอยผลไม้และน้ำบริสุทธิ์นะคะ quest บันทึกการผจญภัยรางคาราของเดเบเล่มที่5บทที่2ก็เลยมีการเปลี่ยนเช่นเดียวกัน แล้วก็เล่มที่5บทที่3เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ monster นะคะ มีการปรับไอคอนของเหมืองแร่กำมะถันรูปแบบโคมไฟเดเคียนะคะ ให้ดูง่ายขึ้น <laughs> แล้วก็ป่าแอชโคมไฟม่วงกับป่ากิ่งไม้หนามโคมไฟม่วงนะคะ มีการแก้ไขให้ประกาศ ประภาคารเวทหายไปโดยไม่ reset เวลาอัญเชิญ อันนี้ของป่าแอดนะคะ แล้วก็ป่ากิ่งไม้หนามด้วย2ที่ แก้ไขให้บามาที่อยู่สถานะมองไม่เห็นไม่ถูกโจมตีในพื้นที่ป่าแอชนะคะ โอเค หมดแล้วค่ะสำหรับ patch วันนี้น่ารักกุกกิ๊กจริงๆ หลักๆก็เป็นเรื่องเลเวลรวมทั้งตระกูลนะคะเลเวล life skill หรือดำรงชีวิตนั่นเอง โอเคไปดูกิจกรรมกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เรากันบ้าง กิจกรรมผิงครอน 1,000 อันรางวัลพิเศษสุดสัปดาห์นี้ใน Black Desert นะคะ กิจกรรมนี้เริ่ม 25 เมษายนถึง 28 เมษายน 2567 นะคะ ออนไลน์นะคะแล้วก็จะได้รับผิงคอนไปเลยทั้งหมด 1,000 อันจุกๆไปเลย แจกผิงคอนเยอะจริงๆ กลัวพวกเราไม่ตีบวกหรือไร แต่ไม่เป็นไร แจกก็ดีนะคะ มาสายมาก็เอาไป awake ได้หรือว่า คนตีบวกก็เอาไปตีบวกของได้นะคะก็ต้องออนไลน์ช่วง 26 27 28 นะคะ 3 วันนะอย่าลืม 26 27 28 นะคะ เชื่อมต่อเกมให้ครบ 60 นาที คุณจะได้รับผิงคอนไปเลยนะคะ วันละ 300 อัน วันสุดท้ายวันที่ 28 จะเป็น 400 นะคะ รวมกันเป็น 1,000 นะคะ แล้วก็ได้ fail stack ด้วย 80 90 แล้วก็ 100 นะคะ แล้วก็ถ้าเชื่อมต่อเกมด้วยเนี่ย ก็จะได้รับของไปอีก ก็มีแบบ เซตคนวิ่งมา แล้วก็ชนะเสน่ห์ลึกลับ หรือว่าคัมภีร์อมุนเอาไว้ไปฟาร์มนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย โอเค ก็กิจกรรมน่ารักอีกแหละ มีแค่เนี้ย <laughs> วันนี้แพทอัพเล่นกับกิจกรรมน่ารักมาก ก็ถ้ายังไงก็ใครอยากจะคอมเมนต์คู่คุยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะแม่บ้านไม่กัดเด้อ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย